สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การหาผลบวกโดยการตั้งบวก มีการทดที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลบวกจำนวนนับไม่เกิน 100,000 โดยการตั้งบวกที่มีการทดได้ การหาผลบวกโดยการตั้งบวก ให้นักเรียนเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน เริ่มจากบวกหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับนะคะ จากหลักการบวกที่นักเรียนได้เรียนมาแล้ว เรามาเริ่มที่ตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงแสดงวิธีหาผลบวก 56,428 บวก 17,826 วิธีทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันก่อน โดยการนำตัวตั้งคือ 56,428 ตั้งไว้ และก็บวกกับตัวบวกคือ 17,826 นะคะ ใส่เครื่องหมายบวกด้านข้างให้เรียบร้อยด้วย ขีดเส้นใต้ตรงตัวบวกนะคะ 1 เส้น ขั้นที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนไปหาผลบวกในหลักหน่วยก่อน โดยนำ 8 บวก 6 นะคะ 8 บวก 6 ได้ผลบวกเท่ากับ 14 ใช่ไหมคะ ได้ผลบวกเท่ากับ 14 ถ้าผลบวกในหลักใดครบ 10 หรือมากกว่า 10 นะคะ ให้นักเรียนทดจำนวนที่ครบ 10 ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้าย ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าผลบวกของ 8 บวก 6 สีฟ้านะคะ 8 บวก 6 ได้ผลบวกเท่ากับ 14 นักเรียนก็นำ 4 ในหลักหน่วยมาเติมลงในหลักหน่วย และนำ 1 ที่เกิน 10 ไปทดในหลักถัดไป เมื่อกี้เราหาผลบวกในหลักหน่วย ดังนั้นนำ 1 ไปทดในหลัก 10 นะคะ ขั้นต่อไปขั้นที่ 2 ไปหาผลบวกในหลัก 10 หลัก 10 คือสีชมพูนะคะ นำ 2 บวก 2 2 บวก 2 ได้ผลบวกเท่ากับ 4 และนักเรียนอย่าลืมไปบวกกับตัวทด 1 นะคะ 4 บวก 1 ได้ผลบวกเท่ากับ 5 เติม 5 ในหลัก 10 ขั้นที่ 3 หาผลบวกในหลักร้อย หลักร้อยก็คือสีเขียวนะคะ หลักร้อย 4 บวกกับ 8 4 บวก 8 ได้ผลบวกเท่ากับ 12 ซึ่งผลบวกเท่ากับ 12 เกินมา 10 ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนใส่ 2 ในหลักร้อย และนำ 1 ที่เกิน 10 ไปทดในหลักถัดไปก็คือทดในหลักพัน ต่อไปขั้นที่ 4 หาผลบวกในหลักพัน หลักพันคือสีเหลืองนะคะ หลักพันนำ6บวก7ได้ผลบวกเท่ากับ 13 และไปบวกกับตัวทด 1 13บวก1ได้ผลบวกเท่ากับ 14 เติม 4 ลงในหลักพันและนำ1ที่เกิน 10 ไปทดบนหลักหมื่นนะคะ ต่อไปขั้นที่ 5 หาผลบวกในหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือสีม่วงนะคะนำ5บวก1 5บวก1ได้ผลบวกเท่ากับ 6 6บวกกับตัวทด 1 ได้ผลบวกเท่ากับ 7 เติม 7 ลงในหลักหมื่น ดังนั้นจาก 56,428 บวก 17,826 นะคะ ได้ผลบวกเท่ากับ 74,254 ขีดเส้นใต้ตรงคำตอบ 2 เส้นให้เรียบร้อยนะคะ และก็ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ใส่เครื่องหมายจุลภาค หลังเลข 4 หรือหน้าเลข 2 นะคะ การใส่เครื่องหมายจุลภาคเราจะใส่ทุกๆ 3 ตำแหน่งนับจากข้างหลังมาข้างหน้า ตำแหน่งที่ 1 คือ 4 ตำแหน่งที่ 2 คือ 5 ตำแหน่งที่ 3 คือ 2 ดังนั้นใส่เครื่องหมายจุลภาคหน้าเลข 2 หรือหลังเลข 4 นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 จงแสดงวิธีหาผลบวก 39,987 บวก 60,013 การหาผลบวกสิ่งที่สำคัญเลยคืออะไรนะคะนักเรียน ก็คือการตั้งตัวเลขโดดให้หลักมันตรงกันนะคะ ดังนั้นวิธีทำนะคะ ให้นักเรียนเขียน จำนวนให้เลขโดดให้ตรงกัน หลักเดียวกันตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพัน และหลักหมื่นตรงหลักหมื่นนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เป็นการแสดงวิธีหาผลบวกดังนั้น อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกให้เรียบร้อย ใส่เครื่องหมายบวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นตรงตัวบวกก็คือใต้จำนวน 60,013 นะคะ 1 เส้น จากนั้นเราจะไปหาผลบวกช่วยกันเลยนะคะ ขั้นที่ 1 ก็คือหาผลบวกในหลักหน่วย หลักหน่วยให้คุณครูให้เป็นสีเขียวนะคะ นำ7บวก3 7บวก3ได้ผลบวกเท่ากับเท่าไหร่คะ7บวก3ได้ผลบวกเท่ากับ 10 ให้นักเรียนเติม 0 ในหลักหน่วย และนำ1ไปทด บนหลัก 10 ก็คือเมื่อกี้เราหาผลบวกในหลักหน่วย ดังนั้นตัวทดทดในหลักถัดไปทางซ้าย หลักทางซ้ายของหลักหน่วยก็คือหลัก 10 นะคะ ดังนั้นทด 1 บนหลัก 10 จากนั้นขั้นที่ 2 หาผลบวกในหลัก 10 สีฟ้านะคะนำ8บวก1 8บวก1ได้ผลบวกเท่ากับ 9 และนำ9ไปบวกกับตัวทด 1 9บวก1ได้ผลบวกเท่ากับ 10 ใส่ 0 ในหลัก 10 และนำตัวทด 1 ที่เกิน 10 ไปใส่บนหลักร้อยนะคะ ทด 1 ในหลักร้อย จากนั้นไปหาผลบวกในหลักร้อยก็คือสีเหลืองนำ9บวก0 9บวก0ได้ผลบวกเท่ากับ 9 9บวกกับตัวทด 1 9บวก1ได้ผลบวกเท่ากับ 10 ใส่ 0 ในหลักร้อย และทด 1 ในหลักพันนะคะ และขั้นต่อไปหาผลบวกในหลักพัน ผลบวกในหลักพันนำ9บวก0ได้ผลบวกเท่ากับ 9 9บวก0ได้ผลบวกเท่ากับ 9นำ9บวกกับตัวทด 1 ได้ผลบวกเท่ากับ 10 ใส่ 0 ในหลักพันทด 1 ในหลักหมื่นเหลือหลักสุดท้ายก็คือหลักหมื่น หาผลบวกในหลักหมื่นสีม่วงนะคะนำ3บวก6 3บวก6ได้ผลบวกเท่ากับ 9นำ9บวก1ได้ผลบวกเท่ากับ 10 ใส่ 0 ในหลักหมื่น และทด 1 ในหลักแสน หรือเติม 1 ในหลักแสนนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมวันนี้นะคะ การหาผลบวกของจำนวน 2 จำนวนโดยการตั้งบวก นักเรียนจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับ ถ้าผลบวกในหลักใดครบ 10 หรือมากกว่า 10 ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายมือนะคะ จากกิจกรรมวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ หน้า 28 และหน้า 29 นะคะ นักเรียนคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ เจอกันในเนื้อหาถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ